สวัสดีค่ะ นู๋ไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วในช่องโปรโมชั่นฟอร์ด by นู๋ไอค่ะ คลิปนี้น้องไอมีรถด้านข้างค่ะ มารีวิวให้ได้ชมกันอีกแล้วนะ เป็นรุ่นของ NextGen Ranger 4x4 ค่ะ แต่วันนี้เป็นรุ่นของ 4 ประตูสปอร์ตค่ะ ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้นะคะ 159,000 บาทค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 170 แรงม้านะคะ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งคันนี้กันเลยค่ะว่าคันนี้เราแต่งแบบไหนกันบ้าง เริ่มจากชิ้นด้านหน้าเลยนะคะ ที่เห็นกันชัดที่สุดค่ะ กระจังหน้าทรงแรปเตอร์อีกแล้วนะคะ FORD Ford ด้านหน้าทำเป็นสีดำขอบด้วยสีแดงค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟจิ๋วด้านบน หรือว่าไฟ LED ด้านบน 3 จุดนะคะ ไฟหน้าในรุ่นของสปอร์ตจะได้มาเป็นไฟหน้า LED ค่ะ มาพร้อมกับตัวครอบไฟหน้าให้เท่ๆแบบนี้สีดำด้าน Daylight นะคะเป็น LED ให้อีกเช่นกันค่ะ มาคู่กันเลยกับตัวไฟตัดหมอก ซึ่งก็เป็น LED ให้เหมือนกันนะคะส่วนหน้าในรุ่นของสปอร์ตนะคะ
กัน
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีกาไฟนะคะ เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของรุ่นนี้เลยค่ะ ด้านล่างสุดนะคะ กันแคร้งเนี่ยเขาก็จะเป็นสีโครเมียม ชุดห่วงลากจูง หรือว่าหูลากจูงที่มาจากโรงงาน รุ่นนี้นะคะมีมาให้ 2 จุดในการจากโรงงานเลยค่ะ ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ รุ่นนี้ก็มีจัดใส่มาให้อีกเช่นกันนะคะ และรุ่นนี้นะคะยังสามารถเพิ่มเทคโนโลยีการขับขี่เข้าไปด้วยได้นะคะ ซึ่งสามารถ add เข้าไปกับราคาตัวรถเลยค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะคันนี้เรามีติดตั้งเป็นคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อติดด้วยหมุดสีเงินแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวหมุดเนี่ยเป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้เจาะเข้าไปกับตัวรถเลย เก็บงานยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยเลยนะคะ รองรับกับตัวแม็กด้านล่างที่เห็นอยู่ตอนนี้แม็กสีนี้นะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงอีกแล้วนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ จับคู่กับตัวยางซูแม็กนะคะ ซีรีส์ยาง 26560 R18 นิ้วเลยค่ะ คันนี้เป็นความสูงมาตรฐานเลยนะคะ ไม่ได้ยกเพิ่มเลย สวยมากๆเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถค่ะ ในรุ่นของสปอร์ตเนี่ย กระจกมองข้างหรือขอบด้านข้างของตัวแก้มด้านข้างนะคะ จะเป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ มีพร้อมกับปรับแล้วก็พับไฟฟ้าค่ะ สติกเกอร์ลายกราฟิกด้านข้างนะคะทำเป็นสีดำตัดด้วยสติกเกอร์ตัวสีแดงเขียนคำว่า Wildtrak ให้แบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย มือเปิดประตูเป็นสีกาไฟอีกเช่นกันนะคะ รุ่นนี้มี smart key ให้ด้วยนะคะ ปิดเปิดรถเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยค่ะ เบ้ารองมือเปิดก็เป็นสีดำด้านนะคะ ป้องกันรอยเวลาคุณลูกค้าใช้งาน ด้านบนสุดเนี่ยน้องไอก็จะมีติดกันสาดให้เรียบร้อยเลยนะคะสีด้านเลยค่ะ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้เลย 40 60 80 เลือกได้เลยค่ะ ลายกราฟิกสวยๆนะคะ ลากยาวมาจนถึงด้านท้ายตัวรถเลยค่ะ บันไดด้านข้างนะคะ บันไดเหยียบด้านข้างนะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นนี้อีกเช่นกันนะคะ ติดตั้งมาจาก Ford ให้เลยค่ะ ส่วนไฟท้ายในรุ่นของสปอร์ตนะคะ ได้มาเป็นไฟท้าย LED สวยๆ แบบนี้ค่ะ เสริมหล่อด้วยตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านให้อีกเช่นกันนะคะ ตัวหนังสืออะคริลิกบ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็น 4x4 ค่ะ ส่วนด้านท้ายตัวรถนะคะ ตรงบริเวณฝาปิดด้านท้ายตัวรถนะคะ โชว์ clean เป็นสีขาวให้แบบนี้นะคะ เดิมๆเนี่ยรุ่น Next Gen ทุกๆรุ่นเลยนะคะ ฝาปิดด้านท้ายของเราเนี่ยจะดีไซน์มาใหม่แล้วก็โฉบเฉี่ยวแล้วดูสวยมากๆนะคะ ถึงไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มแต่ว่าก็ดูหล่อมากๆค่ะ สติกเกอร์ตัวอะคริลิกนะคะบ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ ด้านใต้โลโก้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องถอยหลังนะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นนี้อีกเช่นกัน กันชนท้ายค่ะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีกาไฟตัดด้วยสีดำให้แบบนี้นะคะหล่อๆไปเลยค่ะ รุ่นนี้เป็น 4x4 นะคะ เขาจะได้ดิฟล็อกหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูออปชันในรถกันค่ะว่า 4x4 รุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้างค่ะ ภายในตัวรถในรุ่นของสปอร์ตนะคะ มาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้แบบนี้นะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ปักรุ่นสปอร์ตให้แบบนี้เลย สวยๆไปเลยนะ รุ่นนี้ออกแนวสปอร์ตจริงๆค่ะตะเข็บได้นะคะ ก็จะเป็นสีเทาค่ะ ระบบเปิดปิดไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติ ตรงนี้ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display ค่ะ ปรับสูงต่ำได้นะ แล้วก็ได้ระบบ push start ให้ด้วยค่ะ จอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นดิจิตอลขนาด 8 นิ้วค่ะ ตรงพวงมาลัยเนี่ยมีทั้งปุ่ม multifunction แล้วก็ระบบ cruise control หรือว่าล็อกความเร็วอัตโนมัติเนาะ ส่วนจอตรงกลางก็เป็น 10.1 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto Ford Pass Connect เนาะ รองรับหมดเลยค่ะ ด้านล่างนี่ก็จะมี USB Type C ให้ครบเลย แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยนะคะ 4x4 เนี่ยอย่างที่บอกเนาะก็จะมีปุ่มตรงนี้ค่ะ Drive Mode นะคะ 2 HC HCL เวลาคุณลูกค้าใช้งานนะคะ ก็คือหมุนได้เลย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม Off Road นั่นเองค่ะใช้งานง่ายมาก ๆ ค่ะรุ่น 4x4 นะคะ ก็จะมีดิฟล็อกหลังไฟฟ้าค่ะ มี HDC มาให้ด้วยนะ สีรุ่นนี้นะคะมีให้เลือกถึง 5 สีด้วยกันค่ะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทา แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีส้มนั่นเองค่ะ สีส้มเป็นสีพิเศษนะคะ ราคาจะเพิ่มจากสีปกติ 10,000 บาทค่ะ เราก็มีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนของมอเตอร์โชว์นั่นเองค่ะ น้องไอก็มีโปรโมชั่นของงานมอเตอร์โชว์จัดให้นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเข้างานเลยค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถรับโปรโมชั่นนี้ได้ค่ะ โทรสอบถามโปรโมชั่นนะคะ 0981152665 ค่ะ คลิปนี้น้องไอขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ